จังหวะนี้แทงมาที่เนย์มาร์โอ้หลุดแล้วลูกนี้ก็ยิงเสาแรก มาอีกจังหวะหนึ่งลิโอเนลเมสซี่ตัดเข้าในมองหาเพื่อนวิ่งอยู่ให้มาคันโตน่ามาอีกจังหวะหนึ่งแทงเข้ามาเอโต้รอเพื่อนวิ่งก่อนแทงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหหลุดแล้วแปไปที่เสาสองนิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาเอาแผนแร AMF 3 ตัวไปตะลุยแรงนะ ที่หลายคนอาจจะยังไม่มีนะแผนนี้แต่ผมก็มีนะ บางคนก็อาจจะมีแล้วนะ มันนานแล้วนะแผนนี้นะ ก็ประมาณโอ้โห เท่าที่จำได้นั้นน่าจะแบบ 7 8 9 เดือน 10 เดือนแล้วนะทุกคนนะแผนนี้นะ ก็มาดูกันเลยครับว่า AMF 3 ตัวแผนแรกของเรานั้นจะสู้กับแผนปัจจุบันที่เขาลงแรงได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ก็มันแบบจะเป็นของแรแล้วก็ของโหดด้วยหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะรู้ไปพร้อมๆกันในเกมนี้เลยนะทุกคนนะ มาก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่า AMF 3 ตัวของเรานั้นจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมเลยครับ เออ ลืมบอกทุกคนไปว่า AMF ทั้ง 3 ตัวของผมนั้น เป็นสไตล์ Deep Lying Forward ด้วยนะทุกคนนะก็แบบ เป็นหน้าแบบสไตล์ Deep Lying Forward นะแล้วก็เอามาเล่น AMF ทั้ง 3 ตัวเลยนะทุกคนนะ ก็มาค้นหาเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบจัดแผนแบบนี้เราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ มาดูกันเลยเจอกับแผน 4 1 3 2 นะเมื่อกี้นะ มาของเราก็เป็น 4 2 3 1สลับกันนิดหน่อยนะ มาดูกันเลยครับว่าของเรานั้นจะแบบสู้แผนหน้าคู่ของเขาได้หรือเปล่านะ ก็มาดูกันเลยครับ มาเจอเอริกเทนฮากเหมือนกัน ก็เป็นแมนยูเหมือนกันด้วยนะ มาเริ่มเกมแล้วแมนยูเสื้อแดงเคลียร์ก่อน ผมก็เป็นชุดดำขาวนะ เสื้อดำขาวเขียวขาวนะ ชุดของผมนะ มาดูกันต่อ ดูอยู่กันที่กองกลางมาเกเรเข้ากลางมานี่มาหนึ่ง โดโดซัดลองดู ทักทายไปก่อนเลยนะลูกนี้ แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผู้รักษาประตูของเรามันเหนียวหนึบอยู่นะ ปีเตอร์เช็คนะ มาดูเตะมุม เตะปอ เปิดมาลูกนี้โขกไว้ได้ เข้ามาที่เอโต้ รอเมสซี่รอจี้ก่อน ดึงบังรอเพื่อนให้มาที่เนมาล็อกแทงมาดูคันโตน่า บอลไหลช้าเกินไปนะเมื่อกี้ แต่ยัง โดนเก็บสดกับของเขาเอ็มบัปเป้โดนชนไว้ ออกข้างมาที่คันโตน่าแทงให้เพื่อนดูไม่ถึง อยู่ที่กลางของเขาเข้ามาเนมาโด คริสเตียโนออกมาโดนดักไว้ได้
Casi con displicencia.
เวียร่าทำไงให้เพื่อนเมสซี่
Tremendo corte, impecable, es peligroso.
เมสซี่จี้ก่อนออกมาที่แบ็กซ้าย จี้เข้าไปก่อนจี้เข้าไปก่อน ลอง ไหล มาให้เนย์มาดู
Intenta un pase al vacío. El juez de línea levantó la bandera, se va habilitado.
ยึกหนึ่ง ที โดนชนเอาแต่ยังได้อยู่ ปาดเข้าในมา
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
ไม่ถึงเมส ซี่ โดนสวนกลับแล้วอยู่
Contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
ที่โม ริด แทงไหมเพื่อนก็โดนดักไว้ได้
manera.
เข้ามากลาง รอเพื่อนก่อนเข้ามากลางอีกครั้งหนึ่งคัตโตนา ออกมาที่โรดี้ยัดมาที่กองหน้า
Rodri. Esto
แทงให้ดู
abre la defensa con un pase entre líneas.
ไม่ถึง เอา
Una tibieza imperdonable.
เบิร์นออกมา โขกไว้หนึ่ง
Estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
เอโต มองหา เมสซี่เมสซี่ สับลอง
Messi, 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 Messi.
ดู เบาเกินไปลูกนี้
Ese error por poco les cuesta muy caro.
มา อยู่ที่ โมดิ ด
Saca el pelotazo para los delanteros.
ยก มาโคกเข้าไปโคกเข้ามาแล้วก็เซตผม
Se la saca de encima.
โอ้โหเขาส่งมั่วมากนะทุกคนนะ เราก็อย่ามั่วตามนะ
Abre el juego por la izquierda.
ลองเทมาที่เนมาดู
Muy atento para bloquear el pase.
ไม่ถึงนะลูกนี้เอายัง ผู้คลิกไปมาหน้าประตูเอามันโดนมง
Llega justo para rechazar.
อยู่ที่เอ็มบัปเป้ ออกมาดักไปได้ไหมคันโตน่า เด้งข้ามไปข้ามมา
Qué rápido recuperaron la posesión.
อยู่ที่เดปอตัดมาก็โดนดักไว้
Messi.
เมสซี่ แทงลองดูหนึ่งอีกหนึ่งครั้งโดนดักแล้วออกมาที่โมดิ
Limpia con ese pase.
Qué bien habían armado el contragolpe,
แทงมาที่คริสเตียโนโอ้โหไปแล้ว
pero qué bien.
โรนัลโดทำไงโรนัลโดยึก
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
มาก็ดักไปได้เข้ากลางมา เนย์มาร์นี่ไงล่ะโชว์สเต็ปไปหนึ่งทีแล้วแทงมาที่ แบ็กซ้า
¡Qué contra tienen, por favor!
ยออกมาที่เอโต้ปาดให้เนย์มาร์ดูโอ้โหโล่งๆนิ่ม
Esto. Neymar. Dispara al arco.
นิ่ม โอ้โห
Gol, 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 gol.
ลูก นี้ สอดประสานได้ดีมากนะทุกคนนะ แบบรอจังหวะเนย์มาร์วิ่งแล้วก็ปาดมาสวยๆแล้วก็
Del Manchester
ตัดให้เมสซี่ยิงนิ่มๆเลยนะทุกคนลูกนี้
United.
มานำไปแล้ว 1-0 แต่ก็ยัง
Imposible errar ese gol. La tuvo que soplar.
แบบ
Messi es peligrosísimo cuando tiene espacio para patear.
สกอร์ยังไม่ห่างนะทุกคนนะเดี๋ยวรอดู ว่า จะยิงได้อีกหรือ เปล่านะแผน
No se entiende cómo no lo marcaron.
นี้ MF 3 ตัวของเรานะมาดูแล้วจังหวะนี้เขา
Flojita la defensa, muy floja.
โดนดักไว้ได้
Termina pagando cara su pasividad.
ให้มา กลางโรดี้ แทงมาเวียร่าเนย์มาร์
Se pone de nuevo en juego el balón.
เข้า มาเอโต้มอง
Están 1-0.
แทงให้
¿Quién otro podía hacer el gol?
เพื่อนคันโตน่า
Es el hombre que marca la diferencia.
โอ้โห ยังแบบ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ขา ยังลอยอยู่นะเมื่อกี้นี่ยังไม่ โดนบอลเลยนะมา
hay que hacer en un contragolpe.
เกเล่เขากลับมาก็หมดเวลา ครึ่งแรกนะทุกคน
El árbitro marca el final de los primeros 45 minutos.
ก็ ผมก็นำไปแล้ว
Final
1-0 ก็ ถือว่ายังไม่ได้เสียหายอะไรนะ
del primer tiempo. Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes.
ดู หมดแรงหรือเปล่าโอ้โหไม่มีกองหน้าเปลี่ยนด้วย ทุกคน ว่าจะเปลี่ยนกองหน้าสักหน่อยก็ไม่มี
Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol.
เลย ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ
Un buen primer tiempo, jugaron mejor, se pusieron en ventaja.
เราค่อย แบบ ต่อบอลสอดเข้าไปยิง เอานะ
Es cierto que la diferencia es así, mínima,
ไม่ต้อง รีบนะแผนนี้ MF 3ตัว ยังไงมันก็แบบ
pero no deja de ser importante.
บุกโหดอยู่แล้ว
Los jugadores tienen que seguir muy concentrados en este segundo tiempo porque la diferencia es tan solo de un gol.
มาทุก คนมากดไลค์มา กดไลค์มารัวๆนะเดี๋ยวผมจะแบบ เพิ่มความโหดขึ้นนะ มาดูกันต่อครึ่งหลัง เจอกับ KAA เข้ามาให้มาที่เจล่าใจเย็นให้หลังไป คืนออกมาที่แบ็กซ้ายเข้ากลางมาเนมา มาคันโตพีเอ เนมา ยึกก่อนให้มาคันโตนาโอ้โหซ้ายขวางงละสิครับเข้าขวานิ่มนิ่มโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยโหดเกินตั้งแต่เคลียร์มาก็แบบต่อบอลไปต่อบอลมา ติกิตาก้าเลยนะเมื่อกี้นะ แต่ก็ยังไม่ได้โดนบอลเลยก็เข้าไปแล้วมา มีเม็ดที่3หรือเปล่า รอดูเม็ด3เอโต้จะไปเองนะเอายังได้อยู่เอโต้ แทงมาที่เมสซี่ตัดเข้าในลองปั่นโค้งๆนิ่มนิ่มโอ้โห3-0นะทุกคนนะโอ้โหโหดมากๆนะ ก็โอ้โหน่าจะเรียบร้อยทุกคนน่าจะออกเกมไปแล้วนะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะก็ผมก็น่าจะไม่แพ้นะ หมุนหมุนหมุนอยู่ดีๆแพ้เนี่ยโอ้โห โคตรหัวร้อนเลยนะทุกคนนะถ้าอยู่ๆหมุนหมุนแบบนี้แล้วแพ้นะแต่ทุกวันนี้มันอัปเดตมาใหม่แล้วก็ไม่ค่อยแพ้นะทุกคนนะมันก็แบบ ชนะง่ายขึ้นนะเวลาฝั่งตรงข้ามออกนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ